بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما آمين นะคะ ถือว่าเป็นการเรียนคาบแรกนะคะ วันนี้เพราะว่าคาบแรกจริงๆเราไม่ได้เรียนเนาะก็เข้าวิชาที่2ก็เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะโอเคค่ะ นักเรียนที่เข้ามาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะไปในหน้าที่144นะคะเมื่อวานนั้นเราได้เรียนสมบัติทางกายภาพไปแล้ว1สมบัติก็คือความแข็งของวัสดุใช่ไหมคะความจะเห็นได้ว่าวัสดุเนี่ยมันจะมีสมบัติที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันนะคะ ก็คือว่าถ้าวัสดุบางชนิดนะคะ ก็จะมีสมบัติที่เหมือนกันนะคะ วัสดุบางชนิดก็จะมีสมบัติที่ต่างกันนะคะสมบัติแรกที่เราได้เรียนไปนะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า สมบัติทางกายภาพที่เป็นเกี่ยวกับความแข็งนะคะลูกเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าความแข็งนั้นมันก็จะมีความที่มันความแข็งที่มันคะ
Lupa duduk atas.
นะคะ ความแข็งก็จะมีความแข็งมากกับความแข็งน้อยใช่ไหมคะมันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุนั้นๆนะคะ แล้วก็เราจะทดสอบยังไงล่ะ ให้เรารู้ว่าวัสดุนั้นมีความแข็งมากหรือว่ามันมีความแข็งน้อยใช่ไหมคะเราก็จะทดสอบโดยการขูดขีดใช่ไหมคะเอาวัตถุมาขูดขีดนะคะ เพื่อให้รู้ว่าวัสดุนั้นมีความแข็งมากหรือน้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูในหนังสือเรียนนะคะของเราในหน้าที่ 144 นะคะลูกให้เปิดไปในหน้าที่ 144 นะคะ กิจกรรมพัฒนาทักษะวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ทำนะคะลูกกิจกรรมพัฒนาทักษะนะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ 2 ตรงนี้นะคะ ที่จริงต้องมีการทดลองนะ แต่ว่าเราไม่ได้เราทดลองลำบากหน่อยเนาะเพราะว่าเราเรียนออนไลน์นะคะทีนี้ก็ไม่ต้องทดลองนะคะ ให้ดูคำตอบได้เลยนะคะลูกเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนะกันนะก็คือว่าวัสดุใดมีความแข็งนะคะเราก็จะมาทดสอบกันว่ามีวัสดุอะไรบ้างที่มีความแข็งนะคะจุดประสงค์ในการทดลองเรื่องนี้ก็คือเขาให้เปรียบเทียบนะคะเขาให้เปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพด้านความแข็งเปิดหนังสือหน้าที่ 144 นะคะ คุณดาไปอย่างเร็วนะ เดี๋ยวไม่ทันเวลานะคะเปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพด้านความแข็งของวัสดุนะคะระบุปัญหาตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ ก็คือว่าวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกัน มีความแข็งแตกต่างกันหรือไม่นี่คือข้อสงสัยที่ตั้งเอาไว้ว่า วัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกัน วัสดุก็จะมีหลากหลายชนิดใช่ไหมคะก็จะมีวัสดุที่ทำจากโลหะ
Wityasa.
ค่ะ วัสดุที่ทำจากโพลิเมอร์ วัสดุที่ทำจากเซรามิกใช่ไหมคะก็จะมีวัสดุ ต่างชนิดกันใช่ไหมคะวัตถุที่ใช้ทำนั้นก็คือว่าจะทำมาจาก วัสดุต่างชนิดกัน แล้วเมื่อไหร่ที่วัสดุต่างชนิดกันนั้นจะมีความแข็งแตกต่างกันหรือไม่นี่คือข้อสงสัยที่เขาถามนะคะก็คือระบุปัญหานะ วัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันมีความแข็งแตกต่างกันหรือไม่ สมมุติฐานก็คือการคาดคะเนคำตอบไว้นะคะก่อนที่จะทำการทดลองจริงเขาก็ตั้งไว้ก่อนเลยว่าวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันจะมีความแข็งแตกต่างกันอันนี้คือสมมุติฐานนะลูกคำว่าสมมุติฐานก็คือการคาดคะเนคำตอบนะคะระบุปัญหาก็คือข้อสงสัยนะคะตั้งข้อสงสัยขึ้นมา แล้วก็ สมมติฐานเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่จริง สมมติเขาตั้งสมมติฐานแบบนี้แล้ววัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันจะมีความแข็งแตกต่างกันเขาบอกนะว่าวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันอาจจะมีความแข็งที่แตกต่างกัน ถ้าเราทดลองแล้วปรากฏว่าผลเป็นไปตามสมมติฐานก็แสดงว่าสมมติฐานข้อนี้ใช้ได้จริงนะคะลูก นี่คือการตั้งสมมติฐานนะบันทึกผลลงไปเลยค่ะเห็นไหม เขียนอย่างเร็วเลยค่ะเดี๋ยวไม่ทันเวลานะคะลูก วัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันมีความแข็งแตกต่างกันหรือไม่นะคะระบุปัญหาหรือข้อสงสัยนะคะต่อมาตั้งสมมติฐานว่าโอ้ยมียุงด้วย วัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันจะมีความแข็งแตกต่างกันเดี๋ยวเราจะ อธิบายต่อนะคะเขียนต่อไปเลยเขียนลงไปเลยนะคะตอนนี้เขียนหรือยังคะเข้ามาแล้ว6คนนะคะ ฟาราวาฮิดานุรฟาดิลาอิสกันดานะคะฟาเดียแล้วก็ฟาดลุลลอฮ์นะคะ แล้วก็นุนะคะเขียนเลยค่ะเขียนตามครูลงไปเลย ลูกเห็นใช่ไหมคะใน point เห็นไหมมีใครไม่เห็น point ไหม
ค่ะ
เห็นค่ะ เห็นค่ะก็เขียนไปเลยค่ะ เร็วๆนะคะครูให้เวลา2นาทีนะคะลูกเดี๋ยวเราไม่ทันเวลานะคะเพราะว่า ต้องเขียนอีกหน้าหนึ่งนะ
เสร็จแล้วค่ะ
คนอื่นค่ะเร็วค่ะคนอื่นยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
นุเสร็จหรือยังคะนุ นุเสร็จหรือยังคะ นุเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จทุกคนแล้วครูดาจะข้ามยังครับเร็วๆหน่อยค่ะ เวลาเขียนนะคะ ลูกเขียนตัวหนังสือให้อ่านออกด้วยนะลูกนะ แล้วก็ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่มากนะคะ บางคนเขียนบอกว่าใหญ่มากเลยนะคะ ลูกเขียนให้เต็มให้จุบรรทัดนะคะ
ไม่ชัดครับคุณดา
ไม่ชัด ได้แค่นี้เลยลูก ครูขยายได้แค่นี้นะคะ
ชัดแล้วค่ะ ทำไมนะไม่ชัดครับ
นุเขียนวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันมีความแข็งแตกต่างกันหรือไม่ ไม่ชัดหรอ เพื่อนเขียนเสร็จแล้วนะนุทำไมนุไม่ชัดเนี่ย มันข้อความมันจะลางๆหน่อยแต่ว่าคุณดาขยายแล้วนะคะ
อ๋อ
นุอยู่ตรงไหนแล้วคะนุอยู่ตรงไหนแล้ว เร็วหน่อยนะคะลูกเดี๋ยวเพื่อนไม่ทันนะคะ วัสดุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันมีความแข็งแตกต่างกันหรือไม่ สมมติฐานก็คือวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกัน จะมีความแข็งแตกต่างกันนะคะเราถ้าทำการทดลองนะคะเหมือนพี่ป.5 ปีนี้เนาะ ครั้งก่อนได้ทดลองกับครูดาแล้วในห้องนะคะ ก็จะมีไม้บรรทัดโลหะนะคะนักเรียนรู้จักเลยอยู่แล้วใช่ไหมคะไม้บรรทัดเหล็กนั่นแหละไม้บรรทัดโลหะนะหรือไม้บรรทัดเหล็กแล้วก็แผ่นไม้1แผ่นนะคะแล้วก็ขวดพลาสติก1ใบนี่คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะมีแค่ไม้บรรทัดโลหะ1อันแผ่นไม้1แผ่นแล้วก็ขวดพลาสติก1ใบนะคะ เสร็จได้ยังเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เรามาดูว่าเขาให้ทำยังไงนะคะลูกมาดูว่าขั้นที่1นะ เขาให้ทำยังไงก็คือให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะลูกเอาไม้บรรทัดเหล็กนะไม้บรรทัดเหล็กก็จะทำจากวัสดุ ที่เป็นโลหะใช่ไหมคะลูกส่วน ขวดน้ำพลาสติกทำมาจากวัสดุอะไรคะ ทำมาจากวัสดุอะไรคะลูก อ่ะตอบด้วยทำจากวัสดุอะไรเอ่ย
วัสดุ
ขวดน้ำพลาสติกทำมาจากอะไรคะ ตอบครูด้วยค่ะ ขวดน้ำพลาสติกทำมาจากอะไรอย่าให้ครูถามหลายครั้งนะคะ ขวดน้ำพลาสติกทำมาจากอะไร
ทำมาจาก ครูเบอร์ค่ะ
ทำมาจากโพลิเมอร์ ก็ทำมาจากโพลิเมอร์ใช่ไหมคะหรือว่าทำมาจากโพลิเมอร์ที่เป็นพลาสติกเนาะ ทำมาจากพลาสติกใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูว่า ถ้าเอาไม้บรรทัดเหล็กไปขูดขีดบน ขวด พลาสติกนักเรียนคิดว่ามันเกิดรอยไหมลูก เกิดรอยไหมคะ ไม้บรรทัดพลาสติกไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยมันแข็ง มันแข็งไหมลูก แข็งใช่ไหมคะ แล้วก็พลาสติกเป็นยังไงเราก็มาดูว่ามันก็แข็งเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีความแข็งที่แตกต่างกันเพราะว่ามันทำจากวัสดุที่ต่างกันใช่ไหมคะไม้บรรทัดเหล็กมันทำจากโลหะแล้วก็พลาสติกมันจะมาขวดพลาสติกมันทำจากพลาสติกนั่นเองนะคะทีนี้พอเอามาขูดขีดกันนะคะปรากฏว่ามันเกิดรอยนะคะลูกปรากฏว่ามันเกิดรอยนะคะมันจะเกิดรอยที่พลาสติกแสดงว่าระหว่างไม้บรรทัด ที่ทำจากโลหะหรือไม้บรรทัดเหล็กกับขวดพลาสติกอันไหนที่มีความแข็งมากกว่ากันคะลูก อันไหนที่มีความแข็งมากกว่ากันคะนักเรียนคิดว่า ไม้บรรทัดไม้บรรทัดที่ทำจากโลหะหรือว่า ขวดน้ำพลาสติกคะ เมื่อกี้มันทำให้เกิด รอยใช่ไหมคะแสดงว่า ไม้บรรทัดที่เป็นโลหะเนี่ยมันจะมีความแข็งมากกว่าขวดพลาสติกใช่ไหมคะต่อมาขั้นที่2ก็คือจะใช้ไม้บรรทัดพลาสติกไปขูดขีดบนแผ่นไม้นะคะลูก พอไปขูดขีดบนแผ่นไม้ปรากฏว่ามันก็จะเกิดรอยที่แผ่นไม้นะคะมันจะเกิดรอยที่แผ่นไม้ เกิดรอยที่แผ่นไม้นะคะ ต่อมา ครูอธิบายเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะเขียนต่อมานะคะขั้นตอนที่3ก็คือเอาขวดพลาสติกนะลูกไปขูดขีดกับไม้บรรทัดนะคะเอาขวดพลาสติกไปขูดขีดบน ถูไปถูมานะคะ บน ไม้บรรทัดที่เป็นโลหะเมื่อกี้นะคะปรากฏว่า นักเรียนคิดว่ามันเป็นรอยไหมที่ เกิดรอยที่ไม้บรรทัดไหมคะ มันจะไม่เกิดรอยนะคะที่ขวดพลาสติกกับไม้บรรทัดมันจะไม่เกิดรอยนะคะ4ก็คือ
เกิด
เอาอะไรลูกขวดพลาสติกขูดกับแผ่นไม้นะคะเอามาขูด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 ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้เกิด รอยนะคะที่ขวดพลาสติกกับแผ่นไม้นะลูกต่อมา5นะคะ5ขั้นตอนที่5ก็คือเอาแผ่นไม้ไปขูดกับไม้บรรทัดนะคะถ้านักเรียนมีอุปกรณ์นักเรียนทดลองเองได้เลยที่บ้านนะคะ มีเอาแผ่นไม้มาแล้วไปขูดกับไม้บรรทัดที่เป็นโลหะปรากฏว่าไม่เกิดรอยนะคะที่แผ่นไม้กับไม้บรรทัดก็ไม่เกิดรอยนะคะต่อมา6ก็คือเอาแผ่นไม้อีกไปขูดกับขวดพลาสติกเอาแผ่นไม้ไปขูดกับพลาสติก ปรากฏว่าเกิดรอยนะลูกที่ขวดพลาสติกนะคะ ทีนี้เรามาดูผลการทดลอง นะคะ เห็นชัดไหม เห็นไหมคะลูก ข้อที่1ดูก่อนนะ ใช้ไม้บรรทัดเมื่อกี้นะคะใช้ไม้บรรทัดโลหะขูดขีดกับขวดพลาสติกนะคะพอเอาไม้บรรทัดโลหะเนี่ยแน่นอนมันแข็งใช่ไหมคะพอไปขูดขีดกับขวดพลาสติกปรากฏว่ามันเกิดรอยที่พลาสติกแสดงว่า ไม้บรรทัดโลหะเนี่ยมันแข็งกว่า ขวดพลาสติกนั่นเองนะคะนักเรียนบันทึกผลเลยนะคะมันจะเกิดรอยที่พลาสติกค่ะข้อที่1นะ ระหว่างไม้บรรทัดที่เป็นโลหะกับขวดพลาสติกนะคะเมื่อเราทดสอบโดยการมาขูดขีดกันแล้วนะคะมันจะทำให้เกิดรอยที่พลาสติกนะคะแสดงว่าไม้บรรทัดโลหะนั้นมันมีความแข็ง มากกว่าพลาสติกนะคะลูกมันจึงทำให้เกิดรอยที่พลาสติกได้นะคะแสดงว่าไม้บรรทัดนั้นมีความแข็งที่มากกว่า พลาสติกนั่นเองนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ นุทันไหมคะเขียนให้เร็วหน่อยนะคะ
ครับ
ข้อที่1ก่อนนะลูกเกิดรอยที่พลาสติกนะคะให้บันทึกผลในหน้าที่146นะคะ บันทึกผลหน้าที่146เสร็จได้ยังคะ
ก็สามารถเห็นครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะครูยังเดี๋ยวให้ทำทีละข้อก่อน ข้อที่1เสร็จแล้วเนาะ
ครับ
นะคะถ้าเสร็จแล้วข้อที่1เราก็มาดูต่อข้อที่2นะคะ ข้อที่2เขาบอกว่าใช้ไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดโลหะเหมือนกันเนาะแล้วไปขูดขีดกับแผ่นไม้นะคะลูกไปขูดขีดกับแผ่นไม้ก็คือเอาไม้บรรทัดไปขูดหรือว่าขีดบนแผ่นไม้นะคะปรากฏว่าเกิดรอยนะคะลูกที่แผ่นไม้ ปรากฏว่าเกิดรอยที่แผ่นไม้แสดงว่าระหว่างไม้บรรทัดที่เป็นโลหะ กับแผ่นไม้เนี่ยไม้บรรทัดที่เป็นโลหะเนี่ยมันจะมีความแข็งที่มากกว่าแผ่นไม้นั่นเองนะคะมันถึงสามารถทำให้เกิดรอยที่แผ่นไม้ได้ อ้าว โอ้นับปริ้นอะไรนี่เลย
Sudah.
ปริ้นกับปฏิได้ยังเนาะ Macam tu so ya deh. Lepas tu kali ngaput. Lepas tu bat hak ni dok. Balik tu buat ni. Kena thai ke sandak li bagi tua cing lu dah dok. อ๋อ
แล้วค่ะ
apa ค่ะเร็วค่ะข้อที่3ต่อนะเขาบอกว่า
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อที่3นะคะลูกใช้ขวดพลาสติกขูดขีดกับไม้บรรทัดเอาขวดพลาสติกเนี่ยไปถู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 บนไม้บรรทัดที่เป็นโลหะปรากฏว่าเป็นยังไงคะลูกไม่เกิดรอยนะคะไม่เกิดรอยที่ขวดพลาสติกกับไม้บรรทัดโลหะแสดงว่า ขวดพลาสติกนั้นมีความแข็งที่น้อยกว่าไม้บรรทัดโลหะนั่นเองนะคะมันจึงไม่สามารถที่จะทำให้ไม้บรรทัดโลหะนั้นเกิดรอยได้นะคะ มันมีความแข็งที่น้อยกว่านั่นเองนะคะก็คือว่าไม่เกิดรอยที่ขวดพลาสติกกับไม้บรรทัดโลหะตรงนี้นักเรียนบันทึกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ3ข้อ บันทึกบทได้ยังลูก3ข้อใครยังไม่เสร็จเดี๋ยวครูรอก่อน
หมดแล้วค่ะ
โอ้เร็วมากเลย แสดงว่าเสร็จทุกคนแล้วเนาะ3ข้อ ถ้าเสร็จแล้วลูกเรามาดูต่อค่ะ มาดูต่อข้อที่4นะคะข้อที่4ข้อที่4ข้อที่4นะคะ ข้อที่4เขาบอกว่ายังไงลูกใช้ขวดพลาสติกเนี่ยไปขูดขีดกับแผ่นไม้เอาขวดพลาสติกไปขูดขีดบนแผ่นไม้นะคะปรากฏว่าไม่เกิดรอยที่ขวดพลาสติกกับแผ่นไม้แสดงว่าขวดพลาสติกนั้นมีความแข็งที่น้อยกว่าแผ่นไม้นั่นเองนะคะมันจึงไม่สามารถทำให้เกิดรอยที่ แผ่นไม้ได้นะคะ นะแล้วก็ไม่เกิดรอยที่ขวดพลาสติกด้วยนะคะแสดงว่า พลาสติกนั้นมันมีความแข็งที่น้อยกว่าแผ่นไม้นะคะนักเรียนบันทึกลงไปเลยนะคะว่าไม่เกิดรอยที่ขวดพลาสติกกับแผ่นไม้นะคะข้อที่4ต่อมาข้อที่5ใช้แผ่นไม้เอาแผ่นไม้ต่อไปขูดขีดกับไม้บรรทัดโลหะนะลูกเอาแผ่นไม้เนี่ยไปขูดหรือว่าไปขีดบนไม้บรรทัดโลหะปรากฏว่าไม่เกิดรอยที่แผ่นไม้กับไม้บรรทัดโลหะแสดงว่าแผ่นไม้เมื่อกี้มันมีความแข็งที่น้อยกว่าโลหะนั่นเองนะคะ มันจึงทำให้ไม่เกิดรอยที่ ไม้บรรทัดนะคะพอเอาไปถูมันจะต่างกันนะลูกถ้าเอาวัตถุใดไปถูกับวัตถุใดนะคะเช่นเอาขวดพลาสติกไปถูกับแผ่นไม้มันจะไม่เกิดรอยแต่ถ้าเอาแผ่นไม้ไปถูกับพลาสติก นะคะมันจะเกิดรอยเหมือนข้อที่6นะเอาแผ่นไม้ไปขูดขีดกับขวดพลาสติกเนี่ยจะทำให้เกิดรอยที่ขวดพลาสติกนะคะเพราะว่าแผ่นไม้นั้นมันจะมี ความแข็งมากกว่า ขวดพลาสติกนั่นเองนะคะแต่ถ้าเอาขวดพลาสติกไปขูดขีดบนแผ่นไม้มันจะไม่เกิดรอยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราเอาไปขูดขีดนั้นมันจะมีความแข็งที่น้อยกว่านั่นเองมันไม่สามารถที่จะเกิด รอยได้นะคะเพราะว่ามันมีความแข็งที่น้อยกว่า เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหม
ใช่ครับ
เข้าใจนะ มันก็ไม่ได้ยากมากนะคะลูก วัตถุที่แข็งกว่าครูอธิสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าวัตถุที่มีความแข็งมากกว่าเนี่ยมันถ้าเอาไปขูดขีดกันแล้วนะคะมันสามารถที่จะทำให้วัตถุอีกวัตถุหนึ่งนั้นเกิดรอยได้ แต่ถ้าวัตถุ นั้นที่มีความแข็งที่น้อยกว่าพอเอาไปขีดหรือเอาไปขูดขีดกับวัตถุหนึ่งเนี่ยมันจะไม่เกิดรอยนั่นเองนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย6ข้อ4 5 6บันทึกลงไปเลยค่ะเดี๋ยวครูดารอนะเดี๋ยวจะสรุป ผล อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อสภาพทางกายภาพข้อที่2เป็นสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะคะ เสร็จได้ยังเอ่ยลูกเสร็จได้ยังคะ ช่วงอันนี้ก็จะมีการ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเตรียมลูกโป่งมา
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะทีนี้เรามาดูบันทึกสรุปผลการทดลองนะคะลูก ตรงนี้นะสรุปผลเขาว่ายังไงคะจากการทำยังไม่ต้องเขียนนะคะจากการทำเดี๋ยวไม่เห็นตรงนี้ นะคะ จากการทำ กิจกรรมเนี่ยจะพบว่านะคะแผ่นไม้ทำจากไม้นะคะจะเกิดรอยเมื่อถูกขูดขีดด้วยไม้บรรทัดโลหะนะคะ แล้วก็ขวดพลาสติกนะคะขวดพลาสติกเนี่ย ทำจากพลาสติกจะเกิดรอยนะคะเมื่อถูกขูดขีดด้วยไม้บรรทัดโลหะและแผ่นไม้นะคะ และไม้บรรทัดโลหะเนี่ยทำมาจากโลหะนะคะจึงไม่มีรอยจากการถูกขูดขีดแสดงว่าโลหะเป็นวัสดุที่มีความแข็งมากกว่าไม้และพลาสติกนะคะลูก ดังนั้นนะคะวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันมีความแข็งที่ต่างกันอันนี้คือเขาหาข้อสรุปได้แล้วว่าวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันมีความแข็งที่แตกต่างกันซึ่งไปตรงกับ สมมติฐานที่ตั้งไว้ว่าวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันมีความแข็งที่ต่างกันแสดงว่าสมมติฐานนี้ใช้ได้นะคะ นักเรียนบันทึกลงไปค่ะ เดี๋ยวครูขยายนะคะ เขียนทีละบรรทัด นะคะจากการทำกิจกรรมพบว่าแผ่นไม้ทำจากไม้ เขียนก่อนค่ะเดี๋ยวครูเลื่อนไปนะคะ เราหาข้อสรุปได้แล้วเนาะว่า วัสดุที่เป็นโลหะวัสดุที่เป็นไม้แล้วก็วัสดุที่เป็นพลาสติกเนี่ยเรา